เอาเข้าไปแล้ว
มันมองไม่เห็นแล้วว่าใครใส่กล้องกล้องไว้
เห็นมาแล้ว
ไม่
ตายยัง
เอาเรานำให้เรานำให้เรามีโล่
ตามเรา ตามเราตาม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เมื่อกี้ไฟเข้าไปเลยนะเนี่ย
ใช่เพราะมีคนวิ่งออกมาเนี่ยคนหนึ่งแล้ว
ยืนว่างๆ reload เลยนะ
โอเค อุ้ย
ระวังระวัง
นู่นครับนู่นข้างหน้าข้างหน้าเรียบร้อย
มาเดินมาขึ้นมาอีกคนนึง ล้มหมดแล้วล้มหมดแล้ว
ยิงแล้ว
เช็คก่อนเช็คก่อน
เอาโล่เป็นรูแล้ว
โอ้ ใช้กระสุนเยอะกว่าที่คิดในเนี่ยด่านนี้
ด้านหลังเคลียร์
Suspect, get on the ground now.
เฮ้ยมันยิง
อุ้ย
Arms
เฮ้ยเมื่อกี้มันยิงดีนะมันนั่ง
มันลงมันลงมันลงมันยอมมันยอมมันยอม
Police, hands in the air. Police, hands up.
อะเมื่อกี้เรายิงโดนตู้นี่เหรอ
ตู้ปลา
น้ำใช่ตู้ปลา
เลย
อยากหาย
ปุ๊บเราปา มีไหมไม่มี
มี ระวังซ้ายปะ ไป
ถอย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 
โอ้โห
เรียบร้อย3 2 1
นำศูนย์คืออะไรนะเราตั้งเป็นปุ่มแล้ววะ
อ้าว
มีคนมีคน โอ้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 
ดีนะอยู่ข้างหลัง
ยิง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  ยิงยัง
ดีนะอยู่หลังพัด ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
ไม่กดไปแล้ว
ติดหัวติดหัว ติดหัวพัดอะ
เอาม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 า
เดี๋ยวระวังระวัง
เรามองอะไรไม่เห็นแล้ว มันกระจกแตกหมดแล้ว
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
โอเค
ตายยังตายยัง
อุ้ยเรามองอะไรไม่เห็นแล้ว
นี่มันต้องซ้ำ
มันพังหมดแล้วอ่ะ บอยต้องเปลี่ยนสูตร
Suspect DOA.
ที่เชื่อมกันหน้าปะ
มีห้องมีห้อง
โอเคใช่ปลอดภัย
เฮ้ยมีตัวมีตัว
เข้าข้าง ใน
Get on the ground now.
ไหนไหน
ยอมแล้วยอมแล้ว
นั่งปะ
Hands up above your head. Where I can see 'em.
เฮ้ยใครทำอะไร
Hands up.
บอลเหรอ
เอาไข่ปลาซ้ำ
Don't move. Stay put.
เฮ้ยเราโดนอะไร
โอ้ยแก๊สเพชรปลาแก๊สเพชรปลา
เอาแก๊สไข่ปลา
โอ้เจ็บ
แก๊ส
แก๊ส
เจ็บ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 
โอ้ย
แล้วกด
โอ้ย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 
เปิดไอ้นี่นะแต่ทำไมมันไปโดนปุ่มแก๊สวะ
โอ้ย
เจ็บเจ็บ
แล้วใครปิดประตู
โอ้ย
เอื้อเอื้อ เอื้อ
ตูอยู่ทางนี้
โอ้หน้าแดง
มันใครปิดประตูเข้าไม่ได้
ปิดทางแล้ว
เกือบตาย
ปิดทางแล้ว
เออแล้วปิดประตูทำไมปิดประตูซ้ำด้วยนะ
อย่างฮะ
เสร็จปุ๊บเราปาแฟดซ้ำเลยเพราะเราง้างแล้ว
โอเค มันอยู่เยื้องไปทางซ้ายนิดนึงนะ
หนึ่งโด
เฮ้ยมันล้มเลยมันล้มเลย
ลุยลุยมันล้มมาโดนซีโฟล้มไปเลย
ตายยัง 3 2 1
Put your
ใครยิงวะ
hands up now!
ไม่รู้มัน มีแต่
ตายไหม
Police, hands in the air!
ควันมองไม่เห็น
ตายไหม
ไม่เห็นใครเลยอะ
ไม่เห็นใครเลย
Hands up!
มันอาจจะวิ่งนะ
เดี๋ยวว่ามันวิ่งไปทาง ขวา
Police, hands up! This is the police!
ไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ไม่มี
Hands up!
มันวิ่งไปไหม
ไม่ต้องดูด้านขวา
Hands in the air!
นี่ไง เอ้ากระสุนหมดกระสุนหมด
นี่ทางนี้ ประตูนี้ประตู นี้
Get down and put your hands up!
ตรงไปตรงไปอีก
เอาทางไหนอะทางไหนอะบอกดิ
ตรงไปอีกตรงไปอีก
ตรงไปเลยเหรอ ซ้ายหรือตรง
ซ้ายมือ
เดี๋ยวเราดูห้องหลังให้ดูอื่นให้
ตรงนะตรงนะ
ซ้ายใช่ไหม
Arms outstretched!
ซ้ายมือมีประตู
ไม่เห็นไม่เห็น
เนี่ยประตูเปิดอยู่เนี่ย
ตรงไหน
เฮ้ยนี่ไง โอ้ยโดนใครยิง
อ้าว
ต้องมีคนยิงเราแน่
เราได้แหละยิง friendly fire มันขึ้นอยู่เนี่ยประตูไหนก่อนซ้ายหรือขวา
อันนี้เลย
ซ้ายก่อนแล้วกัน ปึ๊บโอ้โห
เหลือทาง
สองอุ้ยอุ้ย มันยิงออกมาเลย
ตายเลย
ก็บอกว่ามีสอง มันยิงออกมาเหรอเมื่อกี้
เออ
วนกลับมาที่เดิมแล้วนะ ที่ที่คนแรกตาย search ได้ไหม locate staff list มันคือให้ทำอะไร
ลองดู เดี๋ยว search ให้
เฮ้ย
เอ้านี่ไง
Collecting evidence.
เย้
เย้
อะไรอะ
จบแล้ว
มันเป็นเหมือนชื่อ
อะไร
กันเอกสารบนโต๊ะอะ
มันเป็นเอกสารไง
แล้วนี่ทำไง
เอกสารบนโต๊ะ กด page up
ก ด
เนี่ย fail object อันเดียว ไหนดูดิกี่คะแนนดูดิ
ผ่านได้ไงเนี่ย
โอ้ยแต่คะแนนลบเยอะ civilian ตายพึบเลย
ได้กันเท่าไหร่อ่ะ
มันได้คะแนนกันเป็นหมู่ทุกคนคะแนนเหมือนเท่ากัน
อ๋อนี่ไงมันตีคะแนนขึ้นมาแล้วมันก็โดนหัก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 ออกใช่ป่ะ
ใช่ ถึงได้บอกว่าถ้าฆ่าเยอะอะถ้าฆ่าโอ้โห
โอ้โห F ติด F
เดี๋ยวเพิ่งนะ civilian ตายกี่คนวะเนี่ย
พวกเราติด F
ตายสองคนเนี่ย friendly fire สามทีแต่ใครสารภาพ
เราอะโดนยิงอะที่รู้ๆยืนข้างหลังไม่ต้องยิงนะคราวหลังแต่มันดูไม่ทัน